สวัสดีครับ กับผมนายณพรอ่อนชิมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาสีใจบ้านเกาะค่ะ
และสวัสดีคุณแม่สุนีอ่อนชิมครับ วันนี้จะมาขออนุญาตแม่สัมภาษณ์ในหัวข้อ ความคาดหวังของผู้ปกครองที่มีต่อคุณลักษณะของครูในสังคมในยุคไทยปัจจุบันครับ ผมจะขออนุญาตสอบถามคุณแม่ครับว่า คุณแม่ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับ อย่างเช่น กินข้าวตอนเช้า การทำงานมันเป็นอย่างไรบ้างครับ ในสังคมโรงงาน
ก็สังคมโรงงานก็เช้ามาก็ตื่นขึ้นมาก็ไปขึ้นรถที่หน้าบริษัท
อ๋อบริษัทอะไรครับ
บริษัทนันยางค่ะ
ในเวลากี่โมงครับ
เวลา7 โมงก็จะมีรถมารับรถบริษัทมารับ ก็นั่งไปที่บริษัทที่โรงงานเราบริษัทเรา
อ๋อ
ก็จะมี สวัสดิการพนักงานจะมีข้าวให้กินค่ะ
อ๋อ
อ่า
มีสวัสดิการข้าวที่มีข้าวให้กินคือแบบว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นครับ
มีทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางวัน
แล้วส่วนช่วงเย็นล่ะครับแบบช่วงโอทีมีไหมครับ
ช่วงโอทีเราก็ต้องซื้อกินเองค่ะ
อ๋อ แล้วรายได้คุณแม่คิดว่าพึงพอใจสำหรับคุณแม่หรือยังหรือแบบว่า อยากให้โรงงานมีเพิ่มแบบสวัสดิการอย่างเช่นเงินเดือนขึ้นหรือสวัสดิการอย่างเช่นประกันสุขภาพหรือเงินเดือนขึ้นครับ
ก็ คือว่าก็ มันระบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเขาก็ไม่ค่อยมีสวัสดิการเพิ่มอะไรอย่างโบนัสก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีนี้ เพราะสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแย่
ครับ โอเคครับผมจะขอเข้าสู่ช่วงคำถามนะครับ
คำถามแรกนะคะ ตามความคิดเห็นของแม่นะคะ แม่คิดว่าคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของครูในยุคปัจจุบันคืออะไรคะ
คือการมีความคิดที่ดี ปัจจุบันโลกมีการเปิดกว้างมากขึ้น มีคนหลากหลายความคิดและหลากหลายรูปแบบ การเรียนการสอนจะอยู่แต่ในการอบรมเดิมๆไม่ได้ ครูที่ดีต้องมีความเข้าใจเด็ก
คำถามต่อไปนะคะ คุณแม่คิดว่าในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีมีความสำคัญในการสอนหรือไม่อย่างไร
ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความสำคัญต่อการสอนมาก เพราะช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในการเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายและการสื่อสารที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ค่ะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ คุณแม่คิดว่าครูควรมีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่สอนอย่างเดียวหรือควรมีความรู้และความสามารถอื่นๆด้วยคะ
ว่าควรเชี่ยวชาญในสาขาวิชาในวิชาหนึ่งไปเลยเพื่อให้สามารถสอนและแนะนำนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้ามีความรู้เสริมก็เป็นผลดีต่อคุณครูและนักเรียน
ค่ะ
ข้อที่ 4 ครับ คุณแม่คิดว่าคุณครูในยุคปัจจุบันควรมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือและสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้อย่างไรครับ
คุณครูสามารถสร้างบุคลิกที่น่าเชื่อถือได้โดยการแสดงพฤติกรรมและทัศนคติที่ดีต่อเด็กนักเรียน เช่น การมีความเป็นธรรม การให้คำแนะนำและสนับสนุน มีความเข้าใจและให้คำปรึกษาที่ดีต่อเด็ก
อ๋อ เป็นงี้นี่เองครับ ส่วนข้อคำถามข้อสุดท้ายครับคำถามข้อที่ 5 ครับ คุณแม่คิดว่าความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอาชีพครูในยุคปัจจุบันครับ
อาชีพครูในยุคปัจจุบันมีความท้าทายเป็นอย่างมาก เนื่องจากการต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เด็กในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดและการแสดงออกมากขึ้น
พวกเราต้องขอขอบคุณคุณแม่สุนีที่สละเวลาให้ความร่วมมือกับพวกเราได้สัมภาษณ์คุณแม่ เกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวของคุณแม่ในครั้งนี้นะครับ และพวกเราขออนุญาตนำรูปภาพและคลิปวิดีโอเพื่อไปใช้ในการรายงานหน้าชั้นเรียน ให้กับอาจารย์และนักศึกษาสาขาสังคมศึกษา ขอขอบคุณครับ